เรามาดูข้อนี้กันครับ หาตัวเลขที่หายไปใน array ที่เรียงลำดับแล้ว เช่น หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก สอง หายไปนะฮะ ส่วนอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็ หก หายไปครับ เราจะดูยังไงว่าหายไป อ่ะ เดี๋ยวผมจะสร้าง array ทดสอบขึ้นมาก่อนนะครับ เอาแบบเดียวกันเลย หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก นะ สองหายไปนะ วิธีคืออะไรครับ สังเกตไหมว่าตัวเลขเนี่ย ถ้าเราเอา สามลบหนึ่งมันจะได้สอง แต่ถ้าเอาสี่ลบสามมันจะได้หนึ่ง เอาห้าลบสี่ได้หนึ่ง หกลบห้าด้วยหนึ่ง ก็คือถ้าช่องห่างของผลลบระหว่างช่องที่ติดกันเนี่ย ไม่เท่าหนึ่งไม่เท่ากันหนึ่งเมื่อไหร่ ก็คือตัวเลขนั้นหายไป ใช่ไหมครับ อ่านั่นแหละฮะ นี้เราจะมาวนลูป เราจะลบเอาค่าไปลบนะครับ เราจะวนลูปไปเรื่อยๆ โดยการวนลูปของเราเนี่ย เราจะเอา เราจะเริ่มให้ index เป็นเป็นหนึ่ง แล้วเราเอาไปลบออกดูครับ โอเค ทีนี้ผมจะให้ loop for นะ ให้ i เนี่ย ผมจะให้ i มีเริ่มค่าที่หนึ่ง แล้วก็ให้ i เนี่ย ถ้ายังน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวสมาชิกของ array เอ่อ ตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะที่เราจะวนลูปเนี่ย index สุดท้ายคืออะไรฮะ เอ่อ มันเริ่มที่ศูนย์เนาะ นี่เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เป็นตำแหน่งที่สี่ แต่จำนวนสมาชิกของ array คือห้า เพราะฉะนั้นเราจะลบออกหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ i เพิ่มขึ้นไปทีละหนึ่ง โอเค ทีนี้ผมจะ เอ่อ first value อ่ะ ก็คือตัวตัวอักษรตัวแรกก็คือ array ที่ i นะฮะ อ่า อ่า second value เท่ากับ array ที่ตำแหน่งอะไรเอ่ย คือ i ลบหนึ่งไง อืม อ่า ทีนี้เราจะลองมาลบกันดู ว่ามันจะได้เท่าไหร่ ก็คือถ้าเกิดลบกันแล้วมันไม่เท่ากับหนึ่งเนี่ย ก็คือ error ไป ถ้า first value ลบด้วย second value เอ่อไม่เท่ากับหนึ่ง ก็ ผมเอ่อผมจะ lost value เท่ากับ ลบร้อยอ่ะ lost value เท่ากับ เท่ากับศูนย์ก็ได้เออเท่ากับศูนย์ก็ได้เพราะว่าเราเริ่มนับที่หนึ่งนะ ก็คือผมจะให้ lost value เนี่ยเท่ากับ เท่ากับ i i มันเริ่มที่ตำแหน่งหนึ่งเพราะนั้น value ที่หายไปคืออะไรครับก็คือ i บวกหนึ่ง อ่า แล้วพอ เราได้ค่าที่หายไปแล้วเราทำไงครับ เราก็เบรกไปเลยฮะออกจากลูปไปเลย ครับ โอเค ทีนี้เรามาปริ้นดู lost value กันนะฮะว่ามันถูกหรือเปล่า อ่ะ lost value คือสองนะครับถูกต้องนะครับ เอ่อ แต่ว่า ถ้าเกิด ไม่มีตัวไหนหายไปล่ะทำไง ถ้าไม่มีตัวไหนหายไปเลยเนี่ย มันก็จะ ได้ lost value เป็นศูนย์นะฮะ เพราะงั้น ผมจะ ปริ้น ถ้า lost value เท่ากับศูนย์ เราจะปริ้นบอกว่า ไม่มีตัวเลขไหนหายไป อ่า แล้วก็ถ้า else มานี่ก็เราจะปริ้นว่า ตัวเลขที่หายไป หายไปคือ อ่ะ นี่ error อะไรวะ เอ๊ะไม่ใช่ไม่มีอะไรนี่ อ่ะรันดู บรรทัดที่ยี่สิบหก error โอ้ยลืม จุด อืมอ่ะ นี่คือไม่มีตัวเลขไหนหายไปนะ ผมจะเอาสี่ออกไป แล้วก็ลองรันดู ตัวเลขที่หายไปคือสี่ อ่ะ โอเค อ่าสมมติท้าย array อ่ะ เออไม่ไม่เออ เป็นเจ็ดนะ แล้วก็มันจะใส่สี่เข้าไป อ่าตัวเลขที่หายไปคือหกอ่าโอเค แต่ถ้า ใส่ครบทุกตัว ก็ไม่มีตัวเลขไหนหายไป โอเคครับ ข้อนี้ก็ตามนี้ครับผม ดูดูไปอาจจะมึนๆหน่อยแต่ว่า ก็ ลองทำตามดูหรือลองศึกษาดูนะครับสำหรับข้อนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ